สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวิภราภารพันธ์ อยู่จังหวัดอุดรธานีค่ะ บ้านอยู่แถวนี้เลยค่ะ
เขียนกี่ใบคะถึงได้ตั๋ว
เขียนสองใบค่ะ
สองใบ
ค่ะ
อ๋อ เป็นไงพอพอรู้ว่าเราได้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ
ดีใจ
ค่ะ
ตื่นเต้นไหม
มากค่ะ
<laughs> แล้วเราคิดหรือยังว่าจะไปที่ไหนคะ
ยังคิดไม่ออกค่ะ
อ๋อทิ้งไว้ก่อนเนาะ
ค่ะ มาช้อป-ชิม ยูดีทาวน์นะคะ แล้วเมื่อซื้อครบ สามร้อย บาท สามารถแลกคูปองหย่อนตู้ได้ค่ะ เผื่อจะมีโชคเหมือนหนูนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอยินดีกับน้องคนที่สองนะครับที่ได้รับรางวัลกับเราไปกับช็อปเดือนนี้บินฟรีเดือนหน้ากับ ยู ดี Town นะครับแล้วใครที่ช็อปครบทุก สามร้อย บาทนะครับก็จะได้คูปองหนึ่งใบ แล้วอย่าลืมลุ้นโชคกับเรานะครับที่นี่ ยู ดี Town ช็อปเดือนนี้บินฟรีเดือนหน้าครับเราจะจับรางวัลทุกวันอาทิตย์นะครับที่ซอยหนึ่ง ยู ดี Town นะครับสามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ยู ดี ทาวน์ นะครับสำหรับใครที่ส่งคูปองแล้วนะครับก็ขอให้โชคดีขอให้ได้บินฟรีเดือนนี้กับ ยู ดี Town นะครับ
มีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ